เจ้านายนุกูล ลำพังชีพ อายุ แปดสิบเอ็ด ปี มีค่าไตสูง ได้รับคำแนะนำให้ทานอาหารเสริม umi ซองสีเขียว ตัวนี้เช้าเย็นทุกวัน ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยฟื้นฟูส่วนต่างของร่างกายได้ดี บำรุงไต บำรุงตับอ่อน ทำให้ค่าไตดีขึ้น จึงไม่ต้องฟอกไตครับ ทำให้ขาไม่บวม เวลาเดินขามีกำลังดีขึ้น ทาน umi แล้วทำให้สุขภาพดีขึ้น แข็งแรงขึ้นมากมากครับ ขอบคุณครับที่แนะนำให้ทาน umi
วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า umi umi มีส่วนผสมต่างๆจากสารสกัดสาหร่ายทะเลเรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมายที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกันตอนนี้มาทำงานได้สองทางความเจ็บป่วยบางอย่างปัญหาบางอย่างที่เรามีเป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไปมันเพิ่มสูงเกินไปฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ บางครั้งระบบภูมิคุ้มกันต่ำเกินไปและเรารู้สึกไม่สบายมันจะช่วยปรับระดับภูมิคุ้มกันให้กลับมาสูงขึ้นช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็นประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจากฟูคอยแดนคือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกายเพื่อลดการอักเสบนั้นฟูคอยแดนเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเอง มันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้นมันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้มีประโยชน์มากมายที่ได้จากฟูคอยแดนเมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของฟูคอยแดนเมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจลเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลคุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลังเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ ฟูคอยแดนเองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพเมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกายร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็วอย่างมีประสิทธิภาพรับเข้าไปในระบบของคุณและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้นช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วยumi เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมทุกคนควรจะลองมันนี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน